สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วัน แล้วแต่ว่าจะนับว่านับวันที่หนึ่งหรือวันที่สี่นะครับ นะ ถ้า ตำรวจเขามั่นใจเดิมทีถ้าเราไม่ไม่ได้พูดว่ามันมีมันมีธงนะ ถ้าไม่พูดว่ามันมีธงเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติมาก มันจะเป็นไปตามลำดับของเหตุการณ์ของหลักฐาน ถ้าไม่มีธงนะผมเชื่อว่าคดีนี้จะแขวนครับ ผมฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีธงนะคดีนี้ต้องแขวนครับเพราะไม่สามารถหาใครได้เลยครับ เพราะดูแนวทางครับสงสัยแต่ลุงพลครับ สงสัยแต่ลุงพล นะ <laughs> นะอันนี้ทิ้งประเด็นก่อนนะเขาสงสัยแต่ลุงพลครับ เนี่ยอันนี้แหละมันเป็นสิ่งผิดปกติในคดีนี้ฮะ คดีนี้สงสัยได้ครับ แต่คุณต้องหาหลักฐาน แต่ผมสงสัยพวกคุณเหมือนกันว่า คนอื่นมีพิรุธมากเหมือนกันทำไมคุณไม่สงสัย <laughs> อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลมันหลากหลายแล้ว แล้วมันเห็นผู้ร้ายไหวๆแล้วครับ มันเห็นผู้ร้ายไหวๆที่ไม่ใช่ลุงพลนะ แล้วตอนนี้สำนวนคุณยังไม่ขึ้นไปทางอัยการเลย ผมก็อยากดูว่าคุณจะเข็นสำนวนนี้ ไปต่อหรือไม่อ่านะครับเอ้ยอย่าพูดจริงอย่าพูดจะๆเลยนะ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับ อ่านชื่อก่อนนะอ่านชื่อนะครับ เมาะเมาะแม่แม่ไปเรื่อยนะครับอาจารย์พิรชัดเมาะเมาะแม่แม่ไปเรื่อยนะ คุณโรสสวัสดีครับอาจารย์นะครับ อ๋ออันนี้อ่านแล้วเนาะคุณโรสคุณดุงขวัญคุณปิ่นมณีแอดแคแคสคุณสุกัญญานะครับ คุณแสงเดือนนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับนะครับ นะครับ แอดมุกก็ทักทายนะครับทุกท่านเนาะ แต่ละแอดก็ทักทายทุกท่านแล้วก็ทุกท่านก็ทักทายซึ่งกันและกันนะครับนี่เป็นมารยาทนะครับของชาว มีแพนด้านะครับผมนะเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะว่า มีบอกว่าอาจารย์พอจะมองออกไหมอัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องนะครับอันนี้เดายากมากครับ ถ้าบอกจะสั่งฟ้องเดี๋ยวก็จะไป แหมไปไปบีบคั้น ถ้าจะบอกไม่สั่งฟ้องก็จะไปบีบคั้นอีกนะครับ คือตอนนี้มันเหลือยี่สิบเก้าวันนะ ตอนนี้มีเวลาให้อัยการยี่สิบเก้าวันครับท่านว่าทำทันไหม และตอนนี้ ตำรวจยังไม่ส่งสำนวนนะ ส่งหรือยังครับ เมื่อกี้เห็นได้ข่าวแว่วๆแต่ว่าผมตามข่าวแล้วไม่มีครับคือบอกว่าลุงพลไปหาอัยการเนี่ยใช่เรื่องนี้หรือไม่ครับ ใครรู้ตอบหน่อยครับเพราะว่าผมก็ <laughs> work from home อยู่แต่ว่าผมเนี่ยแวบๆมีคนบอกว่าเออเห็นจาก ปู่มุนีครับบอกว่าลุงพลไปพบอัยการเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ นะครับ นะ คุณระเบียบสวัสดีครับกดให้แล้วขอบคุณขอบคุณมากครับนะครับผมแค่แค่บอกแอดแค่แค่บอกว่า ชมโฆษณาอาจารย์อ่านะแหมเยี่ยมมากนะครับนะครับ แอดสดาบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีสมาชิกอ่านะครับแอดสดานะครับคุณธนิดาสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณปุ้ยสวัสดีครับสมาชิกของช่องนะครับจะเป็นตัวเอสสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ผู้ที่นะเสียสละแปดสิบบาทนะครับนะให้กับ เพื่อรักษารักษาช่องของพวกเราไว้เนาะนะครับ นะครับคุณระอองสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะครับ คุณเครือวันสวัสดีครับอาจารย์กดแรกขอบคุณมากครับนะครับ นะนะครับ คุณพนัสดมสวัสดีครับคุณนานาสวัสดีครับกดให้แล้วครับข้าพอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับ นะนะครับคุณสุวรรณีสวัสดีครับอาจารย์และชาวหมีแพนด้า <laughs> นะครับ นะครับคุณยุวดีอ่าสมาชิกอีกท่านนะครับสวัสดีครับอาจารย์ ขอไปช่องอ๋อเออเห็นแวบๆนะโอ้โหนะคุณช่องช่องคุณชัยเนาะนะครับ นะ เรียกว่าลุ่งมากนะครับขอบคุณมากครับอ่าไปแวะแวะชมได้ครับแวะชมได้นะครับ นะเผื่อได้ข่าวอะไรเนาะนะครับคุณระอองสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะครับ คุณชัยภูมิสวัสดีครับนะคุณรักเธอเอฟซีกัมพูชาสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยนะครับนะครับคุณปุ้ยก็แอดนะครับ คุณปุ้ยสมาชิกช่องนะครับทำอาหารชื่อทำอาหารนะสวัสดีครับอาจารย์ผมมารายงานตัวขอบคุณมากครับ คุณขี้เป็ดขี้เล่ๆนะครับ สวัสดีครับนะครับ แต่ของ อะไรนะขี้เหร่สวยๆนะฮะ คุณนานาสวัสดีครับ ถ้าคดีนี้ลุงพลโดนจริงสังคมจะตาตำรวจใช่ครับ คือข้อมูลมัน เต็มสังคมหมดแล้วนะครับ ข้อมูลมันเต็มสังคมหมดแล้วสังคมกำลังจับตาว่าคุณจะกล้าทำตามเจตนารมณ์หรือไม่ <laughs> นะคุณจะกล้าทำตามเจตนารมณ์หรือไม่นะครับ นะเอาให้ชัวร์นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเอาให้ชัวร์นะครับขึ้นลงขึ้นศาลนะถ้าไม่แน่ใจก็อย่านะครับ คุณนาแต่คิดว่า สั่งฟ้องเพราะว่า ผบ.ตร.ไม่ยอมเสียหน้า <laughs> นะ เอาสิครับนะเอาสินะฮะคุณเรมี่คุณเรดมี่นะครับ เรื่องคดีนักข่าว เก็บ ตัดต้นไม้ค่ะนะครับ อ๋อขอบคุณมากครับที่ผมถามไปว่าที่อัยการสั่งเนาะคดีนักข่าวตัดต้นไม้โอเคครับนะครับ คุณวรภาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนางเพชรสมรสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีนะสบายดีนะครับ เรื่องไม้กฐินเรื่องบุกบุกป่าอ๋อที่ทางปตสท่าน ส่งสำนวนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าคนจะมีอำนาจในการฟ้องเนี่ยก็คืออัยการครับ นะ ตำรวจปตสไม่ได้ฟ้องนะครับ ไม่ได้ฟ้องนะครับ ก็คือทำตาม ขั้นตอนนะฮะ รวบรวมให้แล้วก็ส่งไปตาม ขั้นตอนนะครับ นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เนื้อหา อย่าลืมนะครับว่ามีประชาคม ในเล่มนี้ขึ้นไปด้วยนะประชาคมนะฮะ นะครับ มีประชาคมด้วยนะครับของชาวบ้านสวัสดีครับแอดโอ๊ตครับสวัสดีครับนะครับ เรื่องอื่นๆเนาะนะครับ นะครับ เอเมื่อกี้มันมันเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับนะนะ ตำรวจหลักฐานขนสามเส้นมาจากไหนไม่เห็นตั้งโต๊ะแถลงอ๋อเดี๋ยวนี้น่าจะ น่าจะ drop ไปแล้วนะ drop ไปแล้วนะฮะเพราะว่ามัน มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมากระทุ้งแล้วนะว่าไม่น่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ นะก็ดูครับว่าเขาจะสู้ยังไงเนาะ คุณสุพลคุณสุภูลสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะครับปกติจะพูดไลฟ์แชทกันได้ต้องตั้งโต๊ะแถลงนะ นะครับ แอดโอ๊ต good evening นะครับคุณชยานิตสวัสดีครับอาจารย์สุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอืมนะ คุณจำนงสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับ นะครับ นะ ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับใครไม่ได้หรอกนะนะครับ ยังไม่ยังไม่ส่งค่ะอืมนะครับ ยังไม่ส่งนะเหลือยี่สิบเก้าวันแล้วนะครับเหลือยี่สิบเก้าวันนะครับ นะครับ ไปเรื่องไม้ค่ะอ๋อเรื่องไม้เนาะไปเรื่องไม้นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ส่ง นะครับ ส่งเรื่องมาเรียบร้อยนะครับ คุณสุดใจสวัสดีครับนะคุณปุ้ยบอกว่าเรื่องอื่นนะครับนะนะครับคดีตัดไม้โอเคนะครับเป็นเรื่อง เป็นเรื่องนักข่าวกับต้นไม้ กับเรื่องไม้อ๋อนักข่าวทุบนักข่าวใช่ไหม นะกับเรื่องไม้เนาะนะครับ โอเคขอบคุณมากครับทุกคนที่แจ้งนะขอบคุณมากครับ อ่านะครับ คุณนานาบอกว่าสั่งเพราะ พผบตรเสียหน้าอ๋อนะครับอันเดิมนะนะครับ นะครับ ผมอ่านมาอันเดิมนะนะครับ ไปหาลุงมงคลก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ขอบคุณมากครับนะครับ ชนโดนเบรกนะครับ นะ คุณมาดีสวัสดีครับอาจารย์โฆษณาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆคุณศักดิเดชนะครับ คุณพรพิมลสวัสดีครับ คุณซารีนะครับสวัสดีครับอาจารย์พิรชาติกดให้แล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณพิรชาติคุณ ชำนาญครับคุณชำนาญนะครับโอเคพูดต่อนะ เมื่อกี้ถึงเรื่องอะไรนะครับ เรื่องนี้จริงๆเนี่ยมัน มันก็เห็นแบบไม่ได้ละเอียดอ่อนนะ เรื่องนี้มันขัดขัดสายตาขัดคนที่มี มีมุมมองที่ ไม่ต้องอะไรมากก็น่าจะมองออกครับพฤติกรรมพฤติพฤติกรรมพฤตินัย และก็วิธีแนวทางในการดำเนินเรื่องถ้าเป็นหนังเป็นละครเรียกว่า โอ้โหอ่านขาดครับ คุณเคยดูหนังดูละครแล้วคุณคิดไปก่อนไหมครับ คุณคิดไปได้ก่อนเรียกว่าคุณเนี่ย คิดได้ก่อนผู้กำกับก็จะทำนะนี่นะแบบนี้นะ เรื่องนี้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันน่ามันน่าเสีย เสียดายเงินนะถ้าดูหนังคือน่าเสียดายเงินนะ คือทุกคนคิด คิดไปก่อนหนังได้อะ เดี๋ยวมันก็อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ไม่สนุกนะ ไม่สนุก เหมือนมันรู้ก่อนเหมือนคนดูหนัง เรื่องนี้อีกสักสองรอบแล้ว แล้วเข้าไปดูใหม่นั่นแหละครับมันไม่ตื่นเต้นนะครับ ผมว่าคดีนี้ก็ไม่ต่างกันมาก เป็นคดีที่มีข้อมูลกระจายออกมาหมดแล้วครับ ข้อมูลกระจายออกมาหมดฮะ มีแต่พนักงานสืบสวนสอบสวนท่านมั่นใจของตัวเองมาก ต้องใช้คำว่าท่านมั่นใจของตัวเองไม่ดูใครเลยครับเชื่อถ้าเป็นความเชื่อก็ประหลาดนะเพราะท่านเชื่อแต่ผู้สูญเสียนะเออ เป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนนะ จะต้องทำให้ไม่ทิ้งประเด็นใดๆเนี่ยนะต้องไม่ทิ้งประเด็นใดๆนะครับ นะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่มีเรื่องใดของ อ่าสี่สี่ครอบครัวที่มาพูดใหม่ก็แน่นอนครับ เพราะว่ามาพูดทีหลัง สำนวนมันไปหมดแล้วผมสงสัยอย่างเดียวว่า สำนวนมันจะไปยังไง สำนวนจะไปยังไงเพราะว่าพวกท่านรู้หมดแล้วครับ พวกท่านรู้หมดแล้วพวกเราก็รู้หมดแล้วแต่ไม่มีอำนาจกันนั่นเอง มันก็เลยสนุกตรงนี้ฮะ มันสนุกเพราะว่าเราคาดการไว้ก่อนล่วงหน้าว่า <laughs> เขาจะเป็นยังไงนะ แปลกนะ คือมันนานเกินไป คุณจะว่าชาวบ้านไม่ได้ครับ เพราะคุณใช้เวลา เพื่อจับลุงพลคนเดียวเนี่ย นานเกินไป มันไม่มีอะไรที่จะทำได้นานขนาดนี้ นะครับ นานขนาดนี้นานเกินไป นานขนาดนี้ยังไม่แน่นอน ขนาดไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะครับ นะยังจับได้ครับ ถ้าสมมติว่าสำนวนมันไม่ลงตัวขนาดนี้ เรียกว่าแขวนอย่างเดียวครับแขวนอย่างเดียว นะ ฟังดีๆนะครับถ้าสำนวนมัน กุ๊กกุ๊กกักกักยึกยึกยักยัก อะไรก็ไม่แน่นอนรออะไรรออะไร นะรออะไรเนี่ย คือหลายคนก็อยาก คืออยากให้มันไปไวๆหน่อย เออไม่อยากไม่อยากบอกว่า เดี๋ยวลุงพล จะนั่นจะนี่นะ คืออยากต่อสู้ไวๆถ้าคุณบอกว่าลุงพลผิดคุณก็ต้องรีบจัดการมันควรมันนานไป คุณเล่นอะไรอยู่สมมติงี้นะ เล่นหมากเก็บอยู่เหรอ หนึ่งปีคุณเล่นหมากเก็บอยู่เหรอ นะครับ ชัดจะบอกว่าข้อมูลมันไม่มี อาจารย์พิรชัดข้อมูลมันไม่มี จะไปเอาตรงไหนข้อมูลเนี่ยมันไม่มีเลย นะพยานประจักษ์พยานในคดีนี้ไม่มี ประจักษ์พยานในคดีนี้ไม่มี มันมีแต่คำบอกว่าเป็นลุงพล มันมีแต่คำบอกว่าเป็นลุงพลประจักษ์พยานไม่มี หลักฐานวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มี แต่จับได้ครับ มันขัดแย้งทุกรูปแบบ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันขัดแย้งหมดครับ ขัดแย้งหมดนะ เมื่อขัดแย้งอย่างนี้คุณจะทำยังไง นะครับ สงสัยได้ครับ แต่ผมไม่คิดว่าสงสัยมาสู่ถึงการจับได้ครับ สงสัยอย่ากล่าวหาถ้าคุณสงสัยอย่าอย่าเพิ่งกล่าวหา เพราะว่า มันไม่อยู่ในหลักตรรกะในการสืบสวนสอบสวนครับ สงสัย ที่เหลือคุณก็ หาหลักฐานให้เจอ ที่เหลือคุณก็หาหลักฐานให้เจอหลักฐานนั้นเป็นของพนักงานสืบสวนสอบสวนนี่แหละครับ แต่ถามว่าทำไมมันนาน นานเพราะไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีประจักษ์พยานแต่มีคนกล่าวหาลุงพลนะ ใครเป็นคนบีบให้กล่าวหาลุงพล ใครเป็นคนตั้งโต๊ะให้กล่าวหาลุงพล นะ อะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าน มีข่าวจากช่องยทบ ยูทูบเบอร์ใช่ไหมฮะ สายลุงพลบอกว่าจะรื้อคดีน้องชมพู่นับหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่รู้ครับ ยอมรับผมไม่รู้ ถ้าดีครับอย่างนี้ก็ดีครับ คืออันไหนไม่แน่ใจ <laughs> อันไหนไม่แน่ใจผมไม่ไม่ไม่พูดนะ หมายว่า อาจจะเป็นพูดคนเดียวหรือว่ายังไงกันนะ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่ามันไปไม่ได้ครับ มันไปไม่ได้ ถ้าจะรื้อใหม่ แสดงว่าคุณก็ แหมจะทำยังไงดี คุณก็ต้องปล่อยให้ลุงพลหลุด จากแปดสิบสี่วัน แล้วลุงพลก็จะหมดข้อครหาว่า เป็นผู้ต้องหาในทันที นะครับ หรือคุณจะคาผู้ต้องหาไว้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ อ้างว่า ผักมีการผัดฟ้องฝากขัง มันจะไม่มีอีก นะครับ นะครับ ก็ต้องขอโทษนั่นแหละครับ คุณต้องแถลงขอโทษลุงพล นะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลทั้งหมดต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ทั้งหมด ต้องขอบคุณข้อมูลที่มันปรากฏของสื่อที่ด่าลุงพลวันนี้ เป็นสื่อที่แถลงความจริงไว้หมดแล้วเมื่อ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว ผมก็ยังงงว่าคุณไปทำอะไรมาคุณกินยาผิดซองหรือเปล่า เป็นคนออกข้อมูลชัดเจน ไปค้นหาความ มีพิรุธของคนทั้งหมู่บ้าน มีพิรุธของคนนั้นคนนี้ เรียกว่าเต็มไปหมดเลย ใน สี่ ห้า หก เดือนแรก พวกคุณนี่บาปมากนะ แสดงความจริงว่าไม่ใช่ลุงพล ครึ่งปีแรกอ่ะ แต่คุณมาจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายในครึ่งปีหลังเนี่ย นี่พวกคุณเล่นอะไรกันอยู่ต้องออกมาบอกชาวบ้านนะครับ คุณต้องออกมาชาวบ้านบอกชาวบ้านนะครับ ว่าคุณรับเงินใครมาหรือเปล่าคุณทำอะไรคุณทำหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ย ทำไมถึงทำหน้ามือเป็นหลังมือสื่อทั้งหลายครับ สวัสดีครับท่านครับที่กดให้ขอบคุณมากครับนะ นะนะครับ ทำไมคุณถึงกล้าพลิกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือผมสงสัยมีคดีเดียวเนี่ยครับที่สื่อจับ จับจ้องแล้วก็ค้นหาลงพื้นที่ได้ข้อมูลปฐมภูมิ ในพื้นที่ทั้งหมดเลย เรียกว่าเป็นประโยชน์มาก เป็นประโยชน์มากครับ สวัสดีครับคุณทองคำครับสวัสดีครับ คุณณัฐรัตน์นะครับคุณเร่มอ่ารุดดี้ เอ็ม พี Channel นะครับนะครับ คุณเครือวันสิงห์เสน่ห์เนาะคุณบุญสมนะครับ นะครับ คุณแก้วใจอ่า เดี๋ยวผมจะพูดให้มัน ชัดๆใครที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ใครมาไม่ทันในข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็ไม่เป็นไรครับ กระโดดไปก่อนได้ครับแต่ผมจะพูดแบบต่อไปนี้นะ ไปดูที่หลังเอานะครับ นะครับ ทุกอย่างมันกระจ่างหมดแล้ว คุณจะดึงดันไปได้ยังไง นะครับดึงดันไปได้ยังไงนะครับ จะพูดจุดไหนก็มีปัญหาครับ ถ้าเราพูดขนาดนี้แสดงว่าสำนวนก็ต้องมีปัญหานี่แหละครับ ผม ผมยิ้มตั้งแต่ มีข้อมูลจากที่พนักงานไปปรึกษาพนักงานอัยการนี่ครับผมยิ้มเลยครับเพราะยิ้มตรงไหนครับ ผมไม่ใช้คำว่าขำนะผมยิ้ม มันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ทั้งหมดครับ ไปปรึกษานั่นหมายความว่าไม่แน่ใจฮะเช่นเออผม ผมใช้เวลานานไปอ่ะ ประมาณนี้นะฮะ สี่ร้อยกว่าวันเนี่ยนะยังเงอะเงอะงะงะอยู่เนี่ย สมมติว่าในแปดสิบสามวันไอ้แปดสิบสี่วันเนี่ยมันเลยมาเกินครึ่งไปแล้วเนี่ย เหลือยี่สิบเก้าวันเนี่ย คุณก็ต้องร้อนใจแหละครับ ว่ามันมีท่านอัยการสำนักอัยการรออยู่นะ แต่คุณก็ยังไม่กล้าส่ง สำนวนน่ะ คุณก็ต้องไปปรึกษาก่อนให้รู้ก่อนว่าเออเนี่ยเพราะว่ามันมีสำนวนน่ะพันกว่าหน้านะ เออแล้วก็มีเอ่อสรุปเนี่ยร้อยกว่าหน้านะ อืมยังไงอ่ะจน แล้วมีอัยการพูดอะไรไหม บอกว่าเออเขาก็ไม่ได้ คาดเขาก็ไม่ได้ อ่า เขาก็ไม่ได้บอกว่า จะให้ส่งภายในวันไหนวันไหน <laughs> นี่นี่อีกประเด็นนะที่ไม่ใช่ขำนะแต่ผมว่าเออนะแกก็คือให้เกียรตินะ ประมาณว่า เออจะให้ผมห้าวันเหรออะไรอย่างสมมติไง ก็เออไม่ได้ไม่ได้กำกำหนดระยะเวลานะว่า พนักงานสอบสวนจะเอาส่งสำนวนเมื่อไหร่ คือโดยความคิดพวกเราก็เรียกว่าเฮ้ย มันคดีสำคัญขนาดนี้ ต้องให้เวลาอัยการจริงๆตำรวจนะ เมื่อจับลุงพลผัดฟ้องฝากขังปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทำได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ครับ สำนวนคุณต้องเรียบร้อยก่อนแล้วถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณถึงจะขอจับลุงพล คุณไม่กลัวหน้าแตกเลย อันนี้คุณจับมาแล้วตั้ง ห้าสิบกว่าวันเนี่ย คุณยังสรุปสำนวนอยู่ นะครับ ผมยิ้มผมผมยิ้มตรงนี้ครับ ที่มีการบอกว่าคาดการณ์ว่า ถ้าจะฟ้องเห็นฟ้องลุงพลเนี่ย มีความเห็นสั่งฟ้องลุงพลเนี่ย ก็คือสามข้อหานั่นแหละครับ ก็คือสามข้อหาอ้าวผมก็คิดในใจอ้าว ไหนบอกว่ามีหลักฐานเด็ด การสืบไม่แน่ใจได้ครับอาจจะมีเหตุอะไรสักอย่างแว่งมาเอออ้าวเฮ้ย ดูใหม่สิไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่ทำไปจะต้องคุณจะต้องเพิ่ม ข้อหาใดข้อหาหนึ่งขึ้นมาใหม่ครับคุณจะต้อง ฟ้องเพิ่มข้อหาใหม่ให้มันฉกาจฉกรรจ์ต่อลุงพล เช่นมั่นใจแล้วในหลักฐานว่าโอ้โหเป๊ะเลย เจตนาฆ่า หรือโอ้โหขนาดนี้แล้ว ประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย มันต้องเล่นอย่างนี้ครับ แต่มีข้อมูลร่วมมาว่าไปปรึกษาอัยการแล้วก็ บอกอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่า น่าจะมีคำสั่งฟ้องสามข้อหานั่นแหละ อ้าว เอ๊ยยังไงเนี่ย ไอ้เราก็ลุ้นว่าเฮ้ย หมอขนาดนี้ แสดงว่าต้องฟ้องครับ อ่าขณะนี้ต้องเพิ่มข้อหาครับ ประมาณว่า มุมความคิดคือเอาให้จังหนัก คือเอาให้ใช้เวลานานขนาดนี้เคยได้ยินไหมครับที่มีคนพูดว่าโอ้โหเนี่ย จะครบปีแล้วเนี่ยแสดงว่าต้องเอาข้อมูลที่ที่แน่นหนามาก ชนิดที่ว่า ไม่ให้ผู้ต้องหา หลุดในชั้นศาลเนี่ย แล้วก็เออ เอา เหมือนทนายตั้มว่าเอาให้แน่นะสามข้อหาเนี่ย ฝากตำรวจนะครับ ไปหาหลักฐานให้ละเอียดทั้งสามข้อหาเลยนะครับ นี่แหละครับ ทนายตั้มมองทะลุตั้งแต่แรกๆแล้วครับเพราะทนายตั้มมั่นใจมาก ไอ้ที่บอกว่า ลุงพลพลัดพรากลุงพลเอาไป ทิ้งไว้แล้วหนีแล้วก็ไปจัดฉากศพเนี่ย ทนายตั้มบอกเลยกรุณาหามันชัดๆหน่อยนะละเอียดละเอียดน้อย เออละเอียดละเอียดหน่อยนะเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าการกล่าวหาลุงพลเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าการกล่าวหาที่ไม่ใช่มันก็คือการโกหกครับ โกหกดิเอาเรื่องไม่จริงไปในชั้นศาลมันคืออะไรครับมันคืออะไร นะครับ เอาคำโกหกไปในชั้นศาลมันคืออะไรครับ อ้าว ตายแล้วครับหาเหาใส่หัวครับ นี่คือนี่คือความจริงครับ มันก็ลิงก์ทุกเรื่องลิงก์ทุกเรื่องนะครับเวลาพูดนี่ให้ลิงก์ทุกเรื่องพื้นฐานที่เรารู้มาทั้งหมด เพราะว่าจะ ให้ลุงพลผิดครับ มันเดินเรื่องมานานแล้วก็มันเหนียวครับแพะนี้หนังเหนียวครับ แพะมีแพะมีมีอะไรนะ แพะมีเขี้ยวครับ แพะกินหมูป่าเข้าไปครับลุงพลคือแพะกินหมูป่า แล้วแพะมีเขี้ยวครับ เขี้ยวตันด้วยครับ ลุงพลเป็นแพะเขี้ยวตันครับไม่รู้ไปกินหมูป่ามาเมื่อไหร่ นะครับ เออทีนี้เคยเห็นภาพไหมครับ <laughs> เคยเห็นภาพไหมผมเห็นแล้วขำ อันนี้หมายถึงว่าเรื่องสัตว์นะ คือ มันมี เสือดาวขึ้นต้นไม้อยู่แล้วมันมีหมูป่าอยู่ข้างล่างหมูป่าขึ้นอย่างเงี้ย เสือดาวไม่กล้าลงครับ แรงนะครับหมูป่าแรงนะครับถ้ามีเขี้ยวนะไม่มีอะไรสู้มันได้ครับ หมูเร็ว และแรง ถ้ามันขวิดอย่างนี้นะ จะเป็นอะไรก็เอามันไม่อยู่ครับ เขาเรียกว่า หมูเขี้ยวตันครับ สัญชาตญาณของหมูนะครับ เห็นแบบนั้นนะ มันไม่กลัวครับถ้าลูกๆมันถูกเนี่ยมันวิ่งใส่เลยครับ ตายเป็นตายฮะ ลุงพลเป็นแพะครับแต่ลุงพลไปกินหมูป่ามาครับ เป็นแพะเขี้ยวตันครับ จะจัดการลุงพล ดันเชื่องช้าครับทำช้า มันเป็นเดชะบุญของลุงพลด้วย นะครับ ผมถือว่าลุงพลคือแพะเขี้ยวตัน นะครับ แพะมีเกราะครับเขี้ยวตันครับ เวลาเนิ่นนานมามันทำให้ฝ่ายที่จะกำจัดลุงพลเนี่ย เรียกว่าเอาเท้าก่ายหน้าผากครับ เอาเท้าก่ายหน้าผากว่าจะแก้เกมนี้ยังไง จะแก้ปัญหา ที่มีสังคม ผู้ที่เริ่มจะรู้ความจริงมากเรื่อยๆทำไมจึงอยากไล่ยูทูบเบอร์ออกจากบ้านลุงพลสองรอบครับ เคยไล่ลุงพลเอ่อเคยไล่ยูทูบเบอร์ลุงพลอ่าออกจากหมู่บ้านน่ะสองรอบ นั่นแหละครับ เราไม่ต้องการสื่อใหญ่ๆมาเข้าข้างลุงพลครับ แต่เราเป็นสื่อกันเองนี่แหละครับ นะครับเป็นสื่อกันเอง นะครับ คือการจะเอาคน ชาวบ้านชาวบ้านติดคุกติดตารางให้จับให้ง่ายเข้าคุกให้ไวแบบไม่มีใครรู้จักเขาจะทำแบบนี้ครับ เดชะบุญครับเรื่องนี้มันดังเพราะว่า มันมีการกระทำให้เป็นสาธารณะต่อเนื่องครับผมจะเล่าให้ฟัง อาจจะมีใครพูดนะผมจะพูด เรื่องนี้มันพลาด เอาเป็นว่าไม่พูดว่าใครฆ่าใครเอาไปขังไว้ในตรงไหนตรงไหนนะ ผมมาพูดตรงที่ว่า วางแผนว่าจะให้ใครมารับเคราะห์ ไม่ใช่คิดยากนะไม่ใช่คิดง่ายๆนะครับ แต่คิดแล้วมันไม่มีใครเหมาะเท่ากับลุงพล เขย บ้านนอกเขยจากที่อื่นมาเนี่ย มันเหมาะที่สุดแล้วครับ มันเป็นความบาปของคณะบุคคลที่จะจับลุงพลเนี่ยนะ ลุงพลเป็นคนที่ หลังๆมาลุงพลเป็นคนที่ คิดดี พูดดีฮะและทำดีครับ เป็นคน